สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ที่สนามกีฬาโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับสมาคมการกีฬาเอกชนจังหวัดสมุทรปราการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดสมุทรปราการเนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติประจำปี 2555 เพื่อเป็นการส่งเสริมความรักความสามัคคีและสร้างความสัมพันธ์อันดีนะครับของคณะครูโรงเรียนเอกชนทั้งสองเขตพื้นที่การศึกษาอีกทั้งเป็นการพัฒนาและเสริมสร้างให้ครูทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง โดยการแข่งขันในครั้งนี้นะครับมีคณะครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนเอกชนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขต 1 และเขต 2 นะครับจำนวนทั้งสิ้นกว่า 110 โรงเรียนเข้าร่วมในการแข่งขันโดยมีการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆเช่นวอลเลย์บอลผสมชายหญิงการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อวิ่งผลักวิ่งสามขาซึ่งบรรยากาศในการแข่งขันนะครับเป็นไปอย่างสนุกสนานครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ